สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ ภาวะกล้ามเนื้อพร่องที่โดยมากจะพบในผู้สูงอายุ อาจจะนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพจนถึงขั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังคุณหมอกันค่ะ
ภาวะกล้ามเนื้อพร่องนะคะ ก็เป็นโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือภาวะที่มวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันลดน้อยลงไป และมันไม่ลดเฉยๆ มันยังมีผลต่อกำลังกล้ามเนื้อ ก็คือจะส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวัน อีกทั้งการยืนเดินที่เป็นอุปสรรคส่งผลต่อการหกล้ม รวมถึงเกิดการกระดูกหัก ซึ่งสาเหตุหลักอันได้แก่นะคะ ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ การที่ไม่ออกกำลังกาย การดำรงชีวิตแบบนั่งๆนอนๆ เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ในระบบประสาท บางคนก็พบว่าเป็นจากกรรมพันธุ์ได้ค่ะ พอเมื่อเริ่มเข้าสู่อายุ ห้าสิบ ปี จะพบว่ามีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ แต่พออายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี อัตราการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนี้จะเกิดได้เร็วขึ้น ดังนั้นในคนที่อายุเกินกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป ควรจะมีการประเมินภาวะกล้ามเนื้อพร่อง ซึ่งเราใช้การตรวจ สาม แบบนะคะ อย่างแรกเริ่มจากการตรวจกำลังมือ อย่างที่สองก็คืออัตราเร็วในการเดิน ถ้าการตรวจทั้งสองอย่างนี้ผิดปกติ ผู้สูงอายุจะต้องไปตรวจเรื่องของมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งใช้เครื่องมือพิเศษหากการตรวจด้วยมวลกล้ามเนื้อพบว่ามีปริมาณมวลกล้ามเนื้อน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ก็จะวินิจฉัยว่าเป็นภาวะกล้ามเนื้อพร่องค่ะ ในเรื่องของการรักษารวมถึงการป้องกันนะคะ เราจะเน้นเรื่องของการออกกำลังกายแบบแอโรบิก รวมถึงการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน ก็ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ส่วนเรื่องของอาหารนั้นเราจะเน้นเรื่องของโปรตีน แล้วก็กรดอะมิโน รวมถึงอาหารที่มีวิตามินดีสูง ในผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะควรได้รับการวินิจฉัยในระยะเริ่มแรกโดยการไปพบแพทย์นะคะ เพื่อรับการตรวจประเมินที่ถูกต้อง เพื่อป้องกัน ผลที่อาจจะเกิดขึ้นจากภาวะกล้ามเนื้อพร่อง เพื่อผู้สูงอายุจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
หากท่านรู้สึกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง คอยสังเกตอาการ และควรมาพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยแต่เนิ่นๆ จะมีโอกาสกลับมาหายเหมือนเดิมได้ค่ะ
เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงจากภาวะกล้ามเนื้อพร่องนะคะ ผู้สูงอายุก็ควรที่จะมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ทั้งนี้เพื่อการคงมวลกล้ามเนื้อไว้ และทำให้ห่างไกลจากภาวะกล้ามเนื้อพร่องค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน